สวัสดีค่ะ เพจบ้านและที่ดินขอนำเสนอ เคล็ดลับการเลี้ยงหอยขมให้ได้เงินแสนใน 6 เดือน หอยขม หอยจุ๊บ หรือหอยดูด เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่สามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วหอยขม จี่หอย หรือแม้กระทั่งนำไปใส่ในส้มตำ หากนำไปเพาะเลี้ยงจนขายได้ ราคาหอยขมที่ไม่แกะเปลือก ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 28 บาทต่อกิโลกรัม หรือถ้าเป็นหอยขมที่แกะเนื้อมาแล้ว สามารถสร้างมูลค่าได้ประมาณ 120 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ การเลี้ยงหอยขมเพื่อนำไปขาย รูปแบบก็จะคล้ายๆการเลี้ยงปูนา ที่เราได้นำเสนอไปในคลิปก่อนเลยค่ะ ก็คือเราจะสร้างบ่อปูนซีเมนต์เพื่อให้เป็นที่อยู่ของหอยขม แต่ที่ต่างกันก็คือ หอยขมจะไม่ชอบอยู่ในน้ำลึก แต่จะชอบอยู่บริเวณน้ำตื้นๆไม่เกิน 2 เมตร ยิ่งถ้ามีโคลนตม มีเศษไม้ทับถม หรือมีซากใบไม้หรือพวกรากพืชใต้น้ำ ก็จะเอื้อต่อการผสมพันธุ์ และการดำรงชีวิตของหอยขม ซึ่งใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดค่ะ 5 เทคนิคเตรียมบ้านให้หอยขม 1. ถ้าเป็นบ่อปูนที่เพิ่งซื้อมาใหม่ หรือว่าเพิ่งจะก่อเสร็จใหม่ๆ อย่าเพิ่งรีบปล่อยหอยขมลงไปทันทีนะคะ แต่ให้เราแช่ด้วยด่างทับทิมก่อน ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ แช่ไว้ประมาณ 3-4 วัน หรือจนกระทั่งบ่อปูนเริ่มหมดกลิ่นปูน หลังจากนั้นจึงล้างให้สะอาด แล้วเตรียมทำท่อน้ำล้นไว้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้หอยขมแอบไต่หนีไปได้ค่ะ 2. สภาพแวดล้อมในบ่อ เราจะไม่ได้แค่ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้ว แต่จะใส่พวกโคลนตมหรือดินร่วนปนทรายลงไปด้วย แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณ 10-20% ของบ่อก็พอ จากนั้นใส่น้ำลงไปประมาณ 80% และลืมไม่ได้ อย่าลืมใส่พวกกากมะพร้าว ใส่พืชน้ำ และกิ่งไม้ลงไปด้วยนะคะ หอยขมจะได้มีที่ให้เกาะและดูดกินอาหาร แต่ถ้าจะใส่ผักตบชวา ควรจะแช่ด่างทับทิมก่อนนะคะ จะได้เป็นการฆ่าเชื้อโรค และไม่ทำให้หอยขมของเรานั้นป่วยค่ะ 3. หลังจากเตรียมบ้านให้หอยขมอยู่แล้ว ก็อย่าเพิ่งใส่หอยขมลงไปเลยทันทีนะคะ ประมาณ 5-10 วันก่อนปล่อยหอยขมลงไป ควรจะใส่น้ำหมักชีวภาพ และกากน้ำตาลอย่างละ1ฝา เพื่อให้เริ่มมีตะไคร่น้ำจับในบ่อ พวกทางมะพร้าวและเศษใบไม้ที่เราใส่ลงไป ก็จะเริ่มเปื่อยเข้าที่แล้วด้วยค่ะ 4. ไม่ควรวางบ่อหอยขมไว้ในที่แจ้ง แต่ควรวางไว้ใต้ร่มไม้ จัดสภาพแวดล้อมให้ชื้นนิดๆ เย็นหน่อยๆ หอยขมกำลังชอบเลยล่ะค่ะ 5. เมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถปล่อยหอยขมลงไปในบ่อได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ดี เลือกปล่อยหอยขมที่เป็นแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆ 1 บ่อไม่ควรปล่อยเกิน 1-2 กิโลกรัม ซึ่งปริมาณหอยขมที่อาศัยต่อ 1 บ่อ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-100 ตัวค่ะ 3. เคล็ดลับในการเลี้ยงหอยขม 1. สิ่งที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษในการเลี้ยงหอยขมก็คือ ต้องใส่ใจเปลี่ยนน้ำให้สะอาดเดือนละ 1-2 ครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดน้ำเน่าเสีย อันจะเป็นสาเหตุให้หอยขมติดเชื้อและอาจตายได้ค่ะ 2. อาหารที่เลี้ยงหอยขม ไม่จำเป็นต้องใส่อาหารเม็ดลงไป แต่ให้เตรียมพวกผักตบชวา เศษใบไม้ ซากพืช และตะไคร่น้ำ ซึ่งสี่อย่างนี้ถือว่าเป็นอาหารชั้นดีของหอยขมเลยล่ะค่ะ 3. ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำใหม่ให้หอยขม อย่าลืมปล่อยปลาหางนกยูงลงไปด้วยเล็กน้อย เพราะปลาหางนกยูงจะช่วยไปกินลูกน้ำยุงลายในบ่อ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีลูกน้ำยุงลายในบ่อขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็อาจทำให้หอยขมติดโรคและตายได้เช่นกันค่ะ การเลี้ยงหอยขมจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อย เลี้ยงประมาณ 6 เดือนก็สามารถเริ่มจับหอยขมมาจำหน่ายได้แล้ว ซึ่งถ้าเราเลี้ยงไว้ประมาณ 6 บ่อ ก็สามารถจับหอยขมจำหน่ายได้ต่อเนื่องราว 3-4 เดือนเลยค่ะ และก่อนจบคลิปนี้ ใครที่กำลังมองหากำลังใจ และแนวทางในการประกอบอาชีพตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ลองน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระองค์ไปปรับใช้ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการก้าวผ่านทุกวิกฤตกันต่อไปค่ะ คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน ซื่อสัตย์สุจริต ก็จะยิ่งช่วยให้ประสบความสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ขอขอบคุณข้อมูลจากไทย SME Center และ PPTV ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ความคิดเห็นของท่านได้ที่ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ